มันมีความสุขเหรอ ไอ้ มีความสุขหรือไง พวกมึงทำให้แตกแยกกันเนี่ย อยุธยาแตกก็เพราะพวกมึงนี่แหละ ไอ้ตระกูลมึงหรือเปล่า ไอ้ การที่มึงพูดออกไป มึงรู้เปล่าว่ามันแรงสะเทือนไปถึงขนาดไหน มันทำบ้านเมืองวุ่นวาย ทำไมช่วงนี้ คิดมั่ง แต่วิกฤตขนาดนี้ มึงต้องรวมใจกันแล้ว ไอ้ รวมใจกันสิ ไอ้ ไม่ใช่ว่า เอ้ย ออกไป ออกไป ไอ้ พูดเหมือนคนปัญญาอ่อน ไอ้ มึงจะเอาไอ้คนที่เข้ามาอีกหรือไง เขารักษาบ้านเมืองกันได้ขนาดไหน ระบบเนี่ย กูว่าระบบเมืองไทยดีที่สุดในโลกนี้ มึงจำไว้ มันอึดอัดมากแล้ว กูก็แย่ มึงเห็นไหม ทุกคนแย่หมดเลย มาช่วยกันสิ มาช่วยคิด เอาทำไงดีวะ มาออกความคิดว่าอย่างนี้ดีกว่า ไม่ใช่มาด่าทอกัน แม่งปัญญาอ่อน ไอ้ กูนะ มีความรู้เนี่ย กูโง่อยู่แล้วอะ แต่กูเห็นแม่งคนโง่กูอีกก็มีว่ะ ไม่น่าเชื่อ กูโง่แล้วนะ กูเป็นคนโง่อะ แต่กูเห็นแม่งคนโง่กว่ากูเนี่ย กูแม่งโคตรทุเรศเลยอะ ยังมีความรู้ดีๆ กว่ากู พวกศาสตราจารย์ ไอ้พวกมีความรู้ดีๆ ด็อกเตอร์เนี่ย หยุดสักทีได้ไหม มึงเอาไอ้ที่มึงเรียนมาแล้วก็มึง ไอ้ที่มึงเรียนมาแล้วมึงเอามาโต้เถียงกันเนี่ย มึงต้องเอาความจริง ไอ้ มึงแก่มาแล้วหัวล้าน ผมหงอกเป็นด็อกเตอร์ เป็นอาจารย์คนแล้ว มึงมาสอนให้เด็กเนี่ยต้องมาแตกแยกกันเหรอ มันมีความสุขเหรอ มีความสุขหรือไง พวกมึงทำให้แตกแยกกันเนี่ย อยุธยาแตกก็เพราะพวกมึงนี่แหละ ตระกูลมึงหรือเปล่า ไอ้ เป็นก๊กเป็นเหล่า มันต้องร่วมใจกันสิ ไอ้ ตอนนี้อะ มึงเห็นไหมประเทศแม่ง โอ้โห แม่งโคตรโคตรจะเหนื่อยอะ การที่มึงพูดออกไป มึงรู้เปล่าว่ามันแรงสะเทือนไปถึงขนาดไหน มันทำบ้านเมืองวุ่นวาย ทำไมช่วงนี้ คิดมั่ง ไอ้ วิกฤตขนาดนี้ มึงต้องรวมใจกันแล้ว ไอ้ รวมใจกันสิ ไอ้ เกลียดชังกันอะไรของมึงเนี่ย เขารักษาบ้านเมืองกันได้ขนาดไหน ระบบเนี่ย กูว่าระบบเมืองไทยดีที่สุดในโลกนี้ ไอ้ มึงจำไว้ มึงเห็นไหมตั้งแต่ยุคไหนมาเคยมีเรื่องปัญหาอะไรมากมายเหมือนประเทศอื่นเขาไหม ฮะ พวกมึงเนี่ยมันคิดซะมั่งเถอะ เอาแต่ชีวิตของพวกมึงเหรอ มึงมองชีวิตข้างๆ เขามั่ง ไอ้ กูไม่อยากจะพูดหรอก ไอ้เรื่องพวกนี้ต้อง กูขอโทษที บางทีกูก็พูด คนเรามันมีอารมณ์พูดไอ้มั่ง ไอ้ ก็ต้องขออภัยแล้วกัน แต่ว่ามันอัดอั้นมากแล้ว ที่ว่าดูๆ แล้วเนี่ย ปล่อยไปแม่งก็เลอะเทอะกันใหญ่แล้ว คิดมั่งมีความคิดมั่งเอ้ย ประเทศไทยอย่างก็รักษากันมาดูแลบรรพบุรุษเราตายกันเท่าไหร่ เราเสียหายกันไปเท่าไหร่ไอ้มันทะเลาะกันให้ประเทศอื่นเขามาขำมาหัวเราะงั้นเหรอฮะ มึงรู้จักมั่งไอ้ส้น กูเบื่อพวกมึงอ่ะพูดแบบพูดให้มีสาระกูไม่ว่าหรอกพูด ให้มันดูมันเข้าท่าเข้าทางกูไม่พูดไอ้ใช่ป่ะไอ้ออกไป ออกไป พูดเหมือนคนปัญญาอ่อน พูดมึงพูดแล้วมึงคิดหรือเปล่ามันจะไปยังไง นะ มึงจะเอาคนเข้ามาอีกหรือไง พอสักทีเธอไอ้กูนี่ก็แก่มาแล้วแล้วกูเห็นหมดแหละไอ้ไม่ต้องมาอวดดีหรอกไอ้เด็กรุ่นหลังเนี่ยต้องคิดอย่างนี้กันเหรอไอ้ประเทศมันอยู่ได้ไงอ่ะฮะ กูจะฝากความหวังไว้กับพวกมึงได้ยังไงถ้ามึงมีความคิดอย่างเงี้ย มีวิเคราะห์เนี่ยมีเหตุผล ต้องดูอะไรที่มัน มีเหตุผลน่ะ มึงจะเป็น ไอ้ตัวผู้นำหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมึงต้องมีเหตุผลดิทำอะไร ผู้นำไม่ต้องไปยุ่งอะไรไม่ต้องไปสนใจหรอกที่ใครจะทำแล้วแต่เราทำงานของเราเอาให้ประเทศของเราไปได้ดีแล้วกันไอ้คนนั้นแหละดีที่สุดแต่ที่กูดูมานะตั้งแต่ทำมันตั้งแต่เห็นมันเนี่ยนะที่กูเกิดมาเนี่ยแม่งผู้นำประเทศเนี่ย กูว่าไอ้คนเนี้ยพอได้นะ เรื่องการ ปกครองคนมันต้องให้เป็น ไม่ใช่เอาอะไรก็ได้มาปกครองแม่งในสภาดูมันพูดกันที่ปัญญาอ่อนกันเยอะแยะ มึงเป็นสสได้ยังไงพวกมึงอ่ะ มึงจะดูแลบ้านเมืองดูแลพี่น้องคนไทยมึงใช้นิสัยอย่างนี้เหรอ มึงคิดว่าคนไทยเขาไม่รู้เรื่องเลยแต่มึงพูดในสภาพูดอะไรเนี่ยไอ้คนไหนที่ว่า รักษาบ้านเมืองกูดูออกหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ย กูก็ไม่มีความรู้นะกูป.4 กูโง่เนี่ยแหละ แต่กูสามารถวิเคราะห์ได้เพราะอะไรกูติดตามไง คนเราเหมือนกับมนุษย์เราทุกวันเหมือนกันนะมึงก็ดูให้ดีดิไอ้จะพูดกับใครจะเชียร์ใครจะทำอะไรมึงดูเหตุผลด้วย ไม่ใช่จะเอาแต่มันอย่างเดียวไอ้ บ้านเมืองนะไม่ใช่บ้านของมึงนะบ้านของคนอื่นทั้งประเทศไอ้ เขามีตั้ง70-80 ล้านคน มึงจะมา แสดงความเห็นอยู่คนเดียวเหรอ มึงต้องมองเห็นความส่วนมากเข้าไว้ นี่คือมนุษย์มึงไม่ใช่ ตัวจิงโจ้รู้เรื่อง <coughs> บ้านเมืองเป็นสิ่งสำคัญนะเราต้องดูแลให้กับลูกหลานต่อไป ไม่ใช่มึงจะมาสร้างให้มันคนไทยต้องมาตีกันคนไทยต้องมากัดกันไอ้คนไทยบางคนทำไมมึงคิดไม่ได้หรือไงว่านี่บ้านของมึงมึงจะมาสร้างเรื่องกันทำไมอ่ะ อะมึงอยู่ก็ได้มีความสนุกไม่ได้เหรอไอ้ มึงเป็นคนไทยเหมือนกันหรือเปล่าหรือแม่งเป็นประเทศอื่นแล้วมันหลอกลวงเป็นคนไทยหรือเปล่า เอาที่ให้มันรู้เรื่องไอ้ห่า กูดูมาแล้วเนี่ย บ้านเมืองมันจะเลอะเทอะกันใหญ่แล้วไง นี่คือความคิดของกูโง่ๆ เนี่ย กูไม่ฉลาดเลย ถ้ากูฉลาดกูก็เป็นนายกไปแล้ว กูโง่ แต่กูก็มองด้วยความโง่ๆ แต่กูจะผิดถูกไม่รู้ มึงอาจจะวิเคราะห์ได้ว่ากูพูดเนี่ย ถูกหรือผิด ถ้ากูผิดกูก็ยอมรับ กูโง่ กูไม่รู้เรื่อง แต่ไหนถูกนะ โอเค มึงก็ต้องช่วยดูด้วยว่ากูพูดถูกหรือเปล่า